มิตรแท้ จีนมอบเงินช่วยน้ำท่วมใต้อีกกว่า สามสิบ ล้าน ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล นายจางเจี้ยนเว่ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศและคณะ เข้าพบนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อมอบเงินบริจาคช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ โดยเอกอัครราชทูตจีนกล่าวว่า เมื่อเร็วๆนี้ภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้เกิดภัยพิบัติอุทกภัย สร้างความเสียหายทั้งบุคลากรและทรัพย์สินจำนวนมาก ทางจีนได้ติดตามสถานการณ์มาตลอด และรู้สึกเป็นห่วงพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้ เราเชื่อว่าภายใต้การนำที่เข้มแข็งของรัฐบาลไทย จะทำให้พื้นที่ประสบภัยได้รับการฟื้นฟู และกลับมาสร้างบ้านเมืองที่งดงามเหมือนเดิมได้ในเร็ววัน ทั้งนี้ประเทศไทยเป็นเพื่อนที่ดี ที่ผ่านมาทั้งสองประเทศได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ช่วยเหลือกันในยามยาก เราร่วมกันฟันฝ่าความท้าทาย และภัยธรรมชาติต่างๆ อย่างมากมาย หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งนี้ ทางสมาคมและองค์กรต่างๆของจีนทั้งในประเทศไทยและในจีน ทยอยแสดงความปรารถนาที่จะช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัย รวมถึงหลายสมาคมได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งหลังจากน้ำท่วมจนถึงปัจจุบัน องค์กรของจีนได้บริจาคเงินและสิ่งของในรูปแบบต่างๆ เป็นจำนวนกว่า สามสิบ กว่าล้านบาท และวันนี้ สาม ธันวาคม สถานทูตจีนและสมาคมองค์กรต่างๆในประเทศไทย ได้รวบรวมอีกกว่า สามสิบ ล้านบาท ผ่านนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ เพื่อบริจาคให้กับพื้นที่ประสบภัยในภาคใต้ ช่วยในการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย และสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันระหว่างจีนกับไทย พร้อมให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบภัยในภาคใต้ เราเชื่อมั่นว่าภายใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และด้วยความเข้มแข็งของนายกรัฐมนตรี จะทำให้ประชาชนในภาคใต้ของไทย ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ในเร็ววัน เอกอัครราชทูตจีนกล่าวอีกว่า ไม่นานมานี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ สร้างมิตรภาพเป็นครอบครัวเดียวกัน ระหว่างจีนกับไทย ทำให้เกิดความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น ในการส่งเสริมมิตรภาพที่เป็นความร่วมมือ และเอื้อประโยชน์ของทั้งสองประเทศให้ลึกซึ้งต่อไปยิ่งขึ้น วันนี้ทั้งจีนและไทยกำลังเผชิญหน้ากับโอกาสใหม่ รวมถึงการพัฒนา ซึ่งทางจีนพร้อมที่จะประสานงานอย่างใกล้ชิดกับไทย โดยประมุขทั้งสองประเทศส่งเสริมความรู้ร่วมกันอย่างเป็นขั้นตอน และส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าสินค้าเกษตร เช่น การซื้อขายข้าวนอกจากนี้ทั้งจีนและไทยยังมีการส่งเสริมความร่วมมือแบบใหม่ๆ และขับเคลื่อนให้มีการไปมาหาสู่กันของประชาชนทั้งสองประเทศให้คึกคักมากยิ่งขึ้น และส่งเสริมความใกล้ชิดทั้งในประเด็นภูมิภาคและประเด็นระหว่างประเทศ สร้างความผาสุกให้กับประชาชนทั้งสองประเทศ และสร้างความมั่นคงสันติภาพของโลกด้วย ต่อมานายสมัย กวักเพฑูรย์ ประธานคณะกรรมการโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิและคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อมอบเงินบริจาคสมทบเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้จำนวนห้าล้านจากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในนามรัฐบาลและประชาชนชาวไทยขอขอบคุณรัฐบาลจีนและองค์กรจีนต่างๆในไทยเพื่อส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยเป็นสิ่งสะท้อนถือมหามิตรสองประเทศที่มีให้กันเสมอมาแม้ในยามยากลำบากเสมือนครอบครัวดังวลีจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันตนให้คำยืนยันว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ที่มาจากน้ำใจของทุกๆท่านที่ห่วงใยคนไทยในภาคใต้จะนำไปฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและเป็นธรรมตนขอบคุณทุกท่านทุกมูลนิธิทุกองค์กรที่นำสิ่งของช่วยเหลือและเงินทุนสมทบเพื่อเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรี